ปูนธรรมชาติ นะครับของคราบปูนธรรมชาติสวัสดีพี่พิชานเมธจ้ะ นี่ด้านหลัง นะครับ เนื้อจะนะครับเป็นลักษณะนะครับของน้ำมันที่ซึมขึ้นมานะครับแล้วมีความเน่าความเก่านะครับแบบธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับนี่คือความธรรมชาติของพระสมเด็จ นะครับนี่คือความธรรมชาติของพระสมเด็จ นะครับนี่เนื้อเก่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ได้อะไรมาอีกนะครับอันนี้เป็นปากน้ำรุ่นแรก นะครับปากน้ำรุ่นแรกนี่เป็นพระอุตมะทองคำ นะครับแล้วก็มี นะครับนี่ สมเด็จนะครับบัว5จุดนะครับ องค์นี้เนื้อจี๊ดจ๊าดมาก นี่ เป็นวัดเกต นะครับเราจะเรียกว่าวัดเกตนอกพิมพ์ก็ได้ นะครับเพราะว่าถ้าในพิมพ์เนี่ยเราเช่าไม่ไหวแน่พี่ หลักแสนหลักล้าน นะครับ แล้วพี่ดูองค์นี้เนื้อนะครับ เนี่ยคือความธรรมชาติของเนื้อพระสมเด็จ นะครับสวัสดีพี่โดดเดียวเดียวดายพี่อุมมี่สวัสดีพี่สถาพรครับสวัสดีครับ เส้นละ16อันใช่ไหม เล็กว่ะโอ้ เล็กว่ะ เพิ่มนั้น เล็กว่ะ เล็กไปไหม
ถ้าบอกแล้วว่า16กว่าวันนี้
น่าหักมาก นี่ น่าหักแต่ให้เด็กใส่ได้นะ
สวัสดีพี่สมชายพี่พิชานเมธนะคะสวัสดีค่ะพี่ธนารักษ์พี่โดดเดี่ยวพี่อุมมี่สวัสดีจ้าพี่ปัญญา
สวัสดีครับนี่ ให้ลูกใส่ได้นะพี่เนี่ยให้ลูกใส่ได้ นะครับ ทำใหม่ไม่ได้เลยด้วยยางยืดหมด ยางยืดหมด นะครับแต่ให้เด็กใส่ได้นะพี่อย่างเงี้ย
สวัสดีพี่วรโชติอยู่เจริญนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ อ่ะไม่เป็นไรเอาวางไว้ด้านบนก่อน เดี๋ยวน้อง นี่ ให้เด็กใส่ได้นะพูดถึงเป็นโซ่รถมงคลนะครับ16อันเป็นของพระอุตมะ
ใช่ตรงตามตำรานะพี่นะ
นะครับ ใช่นะครับอันนี้เป็น นะครับสมเด็จนะครับวัดเกตนะครับ9ชั้น นี่เป็นนอกพิมพ์นะครับ เนื้อนี่แบบว่านะครับเวลาซ่องเนี่ยนะครับเวลาเป็นพระแท้เนี่ยเนื้อจะดูง่ายนะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็มีนะครับในบาทวัดอิน นะครับ อันนี้จะเป็นนะครับพิมพ์ขาโต๊ะ อกกระบอกสวยมาก
ใช่
เนื้อเนี่ยเนื้อพระสมเด็จเนี่ยส่องปุ๊บเนี่ยเรารู้ทันทีเลยว่าแท้ นะครับด้วยลักษณะความเก่าความเน่าความธรรมชาติ นะครับหนีไม่ออกสวัสดีพี่อโนไทยตาแก้วจ้ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เพชรรัตน์นะครับ
คุณชารักว่าหน้าร้อยประคำแบบนี้ใส่ดีเลยครับพระอุตมะเนี่ยพี่
ดีเลยครับนี่ใส่ได้นะ
เนี่ยอันนี้16เมตรโซรถมงคลไม่ใส่ได้เพราะว่าเป็นยางยืด
ผมก็ใส่ได้นะ ผมก็ใส่ได้ ข้อแขนอะข้อแขนผมเล็กพอดีนะครับใส่ได้
พี่แบงค์ตาเล็กตาน้อย
นี่นะครับข้อแขนเล็กๆเนี่ยใส่ได้
สวยด้วยนะพอลอยแล้วสวยเลยอ่ะ
กำลังดีเลยนะครับนี่16 เมตรนะครับ สวัสดีพี่วรโชติอยู่เจริญครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เอซิริโชคด้วยนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่เอกสิริโชคนะครับสวัสดีครับพี่ <coughs> องค์นี้เป็นปิดตานะครับนี่เป็นปิดตา นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อสวยมากนะครับแล้วก็มีปูสุกปากของมะขามเท่า
ราคาสดครับพี่สมพลแช่มชื่นราคาสดพี่แบงค์
ราคาสด
สดๆเลย
อันนี้ใช่ไหมครับ ประคำเหรอครับพี่ประคำใช่ไหม
ประคำใช่พี่แบงค์
พอสด หลวงพ่อสดปากน้ำ นี่อันนี้ปากน้ำรุ่นแรก อันนี้น้องเปิดไว้ 180,000 บาทครับ นี่นะครับพิมพ์6นะครับพิมพ์ที่6นะครับปากน้ำรุ่นแรกพิมพ์ที่ 6
สวัสดีค่ะพี่อโนไทย
สวัสดีครับเปิดไว้ 180,000 บาทครับพี่ชาย รุ่นแรกนะครับ พอสดปากน้ำ สุดคลาสสิกเลยนะองค์นี้ นะครับ
สดสมเด็จ
นี่แหละหลวงพ่อสด
ค่ะดีเลย
วัดปากน้ำดีเลยอยู่ นะครับขอบคุณมากครับพี่ชายน้องเปิดไว้ 180,000 บาทกับพี่ชาย
ครับพี่พิภพสวัสดีครับพี่วรชนพี่อโนไทยและพี่สวัสดีจ้า
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแล้ววันนี้ได้นี้มา ผมชอบองค์นี้มากนะ เป็นสมเด็จตาแผ่นดิน เนื้อเนี่ย ออกดินโป่งเหลืองน่าสนใจมากองค์นี้ นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าเก่า กว่า95ด้วยซ้ำนะเนื้อลักษณะแบบนี้นะครับแต่เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับด้านหลังก็จะมีตอกตาแผ่นดิน เนื้อลักษณะแบบนี้เจอไม่ค่อยเยอะ นะครับ เจอไม่ค่อยเยอะ
กำลังจะถามว่าได้สมเด็จอะไรมาบ้างครับวันนี
นะครับ เนื้อจะเป็นไส้วังนะครับแบบนี้
้
ได้ครับจัดให้อันนี้กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองสุพรรณบุรียอดอัฐารส
ครับ
นะครับเป็นยอดอัฐารสนะ สุดคลาสสิกเลยวันนี้ต้องบอกว่ามีแต่แจ่มๆทั้งนั้น นะครับเราได้อะไรมาอีกวันนี้ นะครับได้อะไรมาอีก ถามตัวเองใช่ไหมอันนี้เป็นนะครับพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับเป็นเต่าพุทธเจ้าปางเปิดโลก
ค่ะ
นะครับ นี่แขวนได้เลยนะเขาเลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับนี่เป็นเต่าที่นะครับหลวงปู่เนี่ยตั้งใจเสกมากๆสำหรับพญาเต่าเรือนนะครับปางเปิดโลกหลวงปู่หลิวนะครับ อยากทำอะไรทำได้นะพี่นะคุยได้ นะครับวันนี้คุยได้ชิวๆ
มาชิวๆกันพี่วันนี้ พิมพ์ใหญ่ปางเปิดโลกเคยไปถึง 6-7 พัน
อันนี้หลวงพ่ออะไรครับ
องค์นี้ หลวงพ่ออะไรนะพี่สาพี่อรไทยบอกว่า แวบมาชมอยู่ในงานแต่งแต่ต้องชมนิดนึงก่อน
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่อโนไทย
เอาแต่หนูเชื่อเลยนะว่าถ้าพี่เห็นแต่ออกจากไลฟ์ไม่ได้แน่นอนวันนี้ที่เด็ดเราเพียบกับพี่อรไทยพลาดไม่ได้บอกเลยสโมทองต้องเข้าอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับแวะมาคุยกันนะรักมากๆพี่ๆขอบพระคุณค่ะ สวัสดีพี่สำเริงเพชรผลด้วยนะคะหลวงพ่อไปเปล่าครับพี่ป๊อป
อันนี้เป็น
พี่ชัยพ่อห้องพี่ตูนพ่อแก้วไหมครับเอาแล้วพี่ตูนพ่อห้อง
หลวงพ่อห้องวัดพวงมาไปพวงมาลัยครับพ่อห้องวัดช่องลมนะครับ นี่คือเหรียญหล่อนะครับอันดับหนึ่งจังหวัดราชบุรีเลยนะ หลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับนี่เหรียญหล่อนะครับที่ต้องบอกว่านะครับตำนานเสือแป้นฉาย นะครับ ถูกประหารเนี่ยเป็นศิษย์พ่อห้องเนี่ยประหารไม่เข้านะพี่
ใช่
นะครับประหารไม่เข้าเพชฌฆาตเนี่ยลงดาบนะครับถึง3 ครั้งนะครับ คมดาบของเพชฌฆาตเนี่ยที่เป็นดาบอาถรรพ์เนี่ยนะครับไม่สามารถระคายระเคืองผิวของเสือแป้นฉายได้ นะครับจนเขาออกมติว่านะครับต้องเอาเสือแป้นฉายเนี่ยไปลงกระทะ
ต้ม
ต้มนะครับ มารดาของเสือแป้นฉายเนี่ยนะครับ ด้วยความที่ไม่อยากให้ลูกนะครับ ไปแบบเวทนา
ทรมาน
นะครับก็เลยไปบอกว่า ต้องทำยังไงนะถึงจะนะครับคมดาบเนี่ยถึงจะ สะบั้นลงไปได้นะครับ เสือแป้นฉายเนี่ยบอกให้นะครับมารดาของท่านเนี่ยไปหาพ่อห้อง แล้วก็นำน้ำมนต์จากพ่อห้องเนี่ยนะครับมาลดตัวเอง นะครับแล้วคมดาบเนี่ย จะสามารถนะครับสะบั้นลงไปได้นะครับก็คือเอาง่ายๆครับคือมารดาของเสือแป้นฉายเนี่ยท่านไม่อยากให้นะครับทำการต้มนะครับเพราะว่ามันน่าเวทนา นะครับนี่ก็คือตำนานเสือแป้นฉาย นะครับต้องบอกว่าที่สุดแล้วอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับแพงนะเพื่อพี่ไปเจอ นะครับ สมัยก่อนเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาว่านะครับเคยเล่นเป็นพ่อเงินบางคาน นะครับด้วยลักษณะความเก่าแล้วก็เนื้อ นะครับสร้างในยุคเดียวกับพ่อเงินบางคานก็คือ2465ยุคนู้นเลยนะครับ ใกล้ๆเคียงกันนะครับก็เลยทำให้คนคิดว่าเป็นพ่อเงินพี่ๆนะครับถ้าส่องทีแรกเนี่ยบางท่านก็จะบอกว่าเป็นพ่อเงินบางคานเลยนะครับเพราะว่าลักษณะพิมพ์เนี่ยนะครับเหมือนกันเพราะว่าทำจากโรงงานเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ
อืม
อันนี้จะเป็นงานบ้านช่างหล่อนะครับเป็นงานบ้านช่างหล่อ นะครับลักษณะสนิม เนี่ยแบบที่น้องเคยบอกครับสนิมเนี่ย เวลาเราส่องเนี่ยสนิมพวกเนี้ยนะครับ ก็จะเหมือนพ่อเงินบางคาน
อืม
นะครับมันเป็นสนิมของโลหะเก่า100 ปี นี่นะครับเหรียญหล่อแบบนี้ เนี่ยเหรียญหล่อแท้ๆต้องเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ไม่ต้องไปพิสูจน์อิเล็กตรอนอะไรทั้งสิ้น นะครับนี่อันนี้คือเก่าแบบธรรมชาติเลย นะครับเข้าใจง่ายนะครับนี่เห็นไหมเข้าใจง่ายจะมีสนิมขุ่มที่ออกเป็นสีแดงๆเขาเรียกว่าซาแดงๆนะครับซึ่งจะมีในพ่อเงินบางคลานด้วย
ใช่
นะครับสวัสดีพี่วิชัยหลักชัยครับ
ฝีมือหลวงพ่อผาหลักแสน
พี่วิเชียรหลักชัยสวัสดีครับเขาขายกัน
สวัสดีค่ะ
สวยๆนี่4-5 แสนนะพี่เป็นยังต่ำนะสวยๆแชมป์ๆนี่แต่ก็โหพี่หาสวยแชมป์ยากอก
ใช่ อาแชมป์นี่คุยกัน4-5 แสนไปเลย
ใช่ องค์นี้ที่ไหนครับ
องค์นี้ ที่ไหนคะพี่พี่จ๋า
นี่ก็พระรอหลักแสนเหมือนกัน ที่ไหนครับพี่ แต่แน่แนวแน่แนวสวัสดีพี่ไพรัตน์แซ่เอี้ยวสวัสดีพี่เพชรนะทมครับสวัสดีพี่ชูใจ
สวัสดีพี่ พี่อุทัยพี่สมิงสวัสดีจ้า
นะครับ โอ้สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะวันนี้นะครับอบอุ่นอบอุ่นครับพี่
มาคุยกันมาคุยกันพี่ หลวงพ่อบ้านแหลมพี่ป๊อป
มาคุยกันมาคุยกันเดี๋ยวน้องจะบอกให้นะครับวิธีการดูรุ่นนี่ เป็นพระเมืองแม่กลองนะ
พ่อบ้านแหลมพี่ภูมิรินทร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะเนื้อเหมือนพ่อบ้านแหลมใช่ไหม
เออ
เพราะเป็นพระแม่กลองเหมือนกัน นะครับ นี่คือเหรียญหล่อข้ามฟากนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย นะครับ หนึ่งในสุดยอดเกจินะครับพระหล่อนะครับที่แพงท็อปนะครับนี่คือเหรียญพระพุทธนะครับเหรียญหล่อพระพุทธยอดนิยม นะครับ พ่อแก้วพวงมาลัยเนี่ย มีหลายพิมพ์ นะครับอันนี้จะเป็นข้ามฟากพิมพ์เล็กนะครับอันนี้จะเป็นเสียนแหลม นะครับก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ขึ้น นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ขึ้นแบบนี้เสียนแหลมนี่ก็หลักแสนนะครับสวยๆหลักแสนนะครับหลายๆแสนนะครับอันนี้ก็หลักแสนกลางๆ
พี่เราเรียนบอกว่าข้างฟากอีกองค์น่าจะอยู่กับพี่สมชาย
นะครับ เหรียญหล่อข้ามฟากหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย
ใช่
สุดยอดเกจิอาจารย์แห่งลุ่มน้ำแม่กลองนะครับนี่แล้วเนื้อหล่อแบบเนี้ยนะครับพี่ดูได้ยันบ้านแหลม นะครับหลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ย นะครับหลวงพ่อบ้านแหลมเนี่ยก็แพงนะครับนี่เหรียญหล่อพ่อแก้ววัดพวงมาลัย สุดคลาสสิกเลย นะครับสุดคลาสสิกเลยมีสนิมคุมเหมือนกันเห็นไหมครับ ที่น้องส่องให้ดูหลายๆเหรียญเนี่ยพอให้พี่เห็นสนิม สนิมพวกนี้มักจะเกิดกับพระหล่อเก่าๆหล่อโบราณ นะครับนี่เห็นไหมครับ
แท้ดูง่ายทรงคุณค่าครับข้ามฟ้า
ยิ่งพี่ส่องลงไปเนี่ยนะครับแล้วนะครับพอสะท้อนกระแสงออกพายเงินเนี่ย นะครับอันนี้เป็นสูตรพระแม่กองเลยดูง่ายนะครับนี่ดูง่ายนะครับเหรียญล่อข้ามฟากนะครับพ่อแก้ววัดพวงมาลัย
ใช่
หลักแสน
หนีไม่ออกครับเนื้อนี้
นะครับ องค์นี้นะครับปิดตาหลวงพ่อป้องวัดลุ่มดินนะครับสุดยอดเกจินะครับอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งแล้วเพราะว่าปู่จันกับปู่ดีเนี่ยท่านย้ายไปจังหวัดนครปฐม
ใช่
นะครับ ก็เลยนะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในห้าเบญจภาคี
สวัสดีพี่สมชายนะคะพี่สมชายบอกว่าสุดยอดอะจำได้ด้วย
<laughs> โอ้พี่นะครับต้องบอกว่า FC เยอะ
FC ก็บอกว่าถ้าใครมีทีเด็ดอะไรด้วยนะพี่จำได้
ใช่ โอ้โหนี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นนะครับปิดตาพ่อป้องวัดหลุมดินนะครับนี่พิมพ์เล็กขู่สวยนะครับการดูเมฆพัดโบราณโบราณเนี่ยนะครับเวลาเราลงกล้องไว้เนี่ย พี่จะเห็นว่าลักษณะนะครับจะออกเป็นพลาย คำครามนะครับแล้วก็นะครับสิ่งหนึ่งที่เขาให้จำกันนะครับเวลาเซียนเขาบอกกันนะให้จำลายมือกันจาน นะครับอันนี้เป็นธาตุใหญ่นะครับนะโมพุทธยะนะครับนี่จะเป็นลายมือการจานของพ่อป้องวัดลุ่มดินนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าแม้แต่รถกระบะก็แลกพระปิดตารุ่นนี้ไม่ได้ นะครับสมัยก่อนเลยนะครับ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยแฝนปิดตาพ่อป้องนะครับเขาว่ามีคนต่างจังหวัดนะครับอยากได้พ่อป้องจะขอผู้ใหญ่เขาว่าเหนียว นะครับ เขาว่าเหนียวนะครับ ขอ ลองนะครับผู้ใหญ่ก็ให้ลองนะครับแม้แต่ปืนเนี่ยลูกปืนเนี่ยไม่ได้ออกจากปลายกระบอกนะครับปืนแม้แต่นิดเดียวนะครับเขาก็เลยอยากจะเอารถที่ขับมาเนี่ยแลกเลยได้ไหมนะครับผู้ใหญ่คนนั้นไม่ให้ นะครับนี่คือนะครับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระปิดตาพ่อป้องนะครับวัดลุ่มดินสวัสดีครับพี่สมชายครับ
แลกรถกันเป็นคัน
ใช่นะครับ เพราะสดปากน้ำคนขอดูเยอะเห็นไหมครับนี่ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะพิมพ์ที่6นะครับ พิมพ์ที่6คือ น้องต้องบอกว่า ป้าคนที่น้องได้มาเนี่ยน้องเห็นเขาแขวนตั้งแต่น้องยังเด็กๆ นะครับตอนนี้น้องอายุ33ปี นะครับเห็นแกแขวนมาตั้งแต่น้องเด็กๆเลย
ค่ะ
นะครับ แกบอกแขวนอาบน้ำอาบท่านี่ก็แขวนตลอดนะครับนี่แล็กก็ยังมี
ติดตัวตลอด
นะครับเต็มองค์อยู่นะเนี่ยแล็กนะครับนี่เป็นลักษณะครับแล็กนะครับที่จุ่ม
เอาจริงๆมีโอกาสได้ชื่นชมปากน้ำรุ่นแรกก็นับเป็นวาสนาแล้วครับไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายๆ
หายากแล้วนะพี่ ชั่วโมงนี้หายากแล้ว นะครับ ซ่อมเนี่ยยังเป็นแสนเลย นะครับองค์นี้เดิมๆนะครับไม่ได้ซ่อม
ถ้าอาจารย์แบงค์ไม่นำออกมาให้ชมก็ ไม่ได้เจอนานมากแล้ว
เนื้อก็จะเป็นลักษณะเดียวกับสมเด็จที่น้องบอกเมื่อวานนะครับเนี่ยนะครับเนื้อจะอยู่ในช่วงเดียวกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จเผ่าปี92พิธียิ่งใหญ่มาก นี่สมเด็จเผ่าทำไมวันนี้กล้องไม่ค่อยชัด
เช็ดก่อน
กล้องไม่ค่อยชัด ลองซูมออกหน่อย
เป็นที่ฟิล์มปะหรือว่าอะไร
ไม่รู้ อ่ะชัดละ ชัดไหมครับพี่กล้องชัดไหม
ชัดไหมคะพี่ชัดพิมพ์ชัดให้หน่อยวันนี้อาจารย์แบงค์อารมณ์ดีนิวคาสเซิลได้แชมป์พระจะถูกพี่ตรงสิง
อาจจะถูกนะพี่นะโอ้ยผมไม่นี่หรอกครับผมก็งงอยู่ว่า4แชมป์ตอนนี้เหลือแชมป์เดียวแล้วนะครับแค่งงเฉยๆพี่ <laughs> ไม่ได้ดีใจอะไรนะครับก็คือแค่งงเฉยๆครับ <laughs> นี่นะครับ
ชัดชัดครับ
อันนี้นะครับเป็นนะครับเหรียญฮอไม่ขึ้นใครรู้จักเหรียญฮอไม่ขึ้นมั่ง
สวัสดีพี่ชนวัฒน์จ้า
พี่เคยฟังประวัติเหรียญฮอไม่ขึ้นไหม อยากฟังไหมครับพี่ท่านใดอยากฟังกด GG มา
ขอคนละหนึ่ง GG จ้า
ขอคนละ 1 GG จ้ะ นะครับ วันนี้ไปประชุมเรื่องทำเหรียญนะครับเดี๋ยวคืนนี้พี่โอ๊ตนะครับน่าจะพูดเรื่องการสร้างเหรียญรอยพระพุทธบาทเข่าสะพายแรงนะครับคืนนี้รอรับฟังได้เลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้วันแล้ว
นะครับสนุกแน่นะครับ
ถ้าใครว่างมีโอกาสมาร่วมพิธีได้นะพี่นะที่ณวัดเขาสะพายแรงนะพี่นะ
<laughs>
วันที่31พี่จีจีมาแล้วขอบคุณค่ะลุ้น ลุ้นครับ You never walk alone พี่ธนวัฒน์
ได้แน่นอนพี่ แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยได้แน่นอน 100% ลิเวอร์พูลได้แน่นอน 100% พี่